มื้อนี้อากาศดี สวัสดีค่ะ ช่องอีสานฝรั่งแฟมิลี่ค่ะ มื้อนี้พาไปเที่ยวค่ะ หม่องที่เขาขายของยี่ห้อเนาะค่ะเนาะ หรือว่าของแบรนด์เนม มื้อนี้เขาว่า ลดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นว่า ก็เลยสิพากันไปเบิ่งว่าอิหยังลดแหน่เนาะค่ะเนาะ ว่าเป็นของยี่ห้อดัง มีทุกยี่ห้อนะคะ ของดังๆ ก็เลยสิพากันไปเบิ่งจ้า เพราะว่ามันสิเป็นนั่น คนหาซื้อของขวัญปีใหม่เนาะค่ะเนาะ ของเพิ่นก็ลด ของยี่ห้อนะ เอาก็เลย อยากไปเบิ่งว่าอิหยังลดแหน่ กระเป๋าบ่ รองเท้าบ่ เสื้อผ้าบ่ อืม ก็เลยสิพากันไปเบิ่ง ขับรถเข้าหมู่บ้าน ไปเที่ยว ถนนก็ถนนก็แคบแคบ แคบครับเนาะถนน แคบอ้ายแคบกาด บ้านเมืองเพิ่น ไปเที่ยวกันจ้า ทางก็โคตรเขี้ยว จักหน่อยก็ไปขึ้นรถ เอาโตบานทางด่วนนั่นล่ะ ไกลทางด่วน เอาเดี๋ยวจาดจาดเข้าเดียว น้อยก็ถึงเอาโตบานแล้ว ฮอดแล้วเอาโตบาน นั่นนะ ไปเอาโตบาน จวดจวดเลยบาท สิบนาทีก็ฮอด <laughs> อ้าว เหยียบเลยบัดนี้ลูกพี่ เลยลูกพี่เหยียบเลย ไปเลยบาทเนี่ยเอาตัวบานจาดจาดเลยบาท สิบนาทีก็ถึง มามาจ้ามาสิพาไปเที่ยวหม่องเขาขายของยี่ห้อดัง ถึงแล้วจ้า ถึงแล้วถึงแล้ว แวะหามเป็นเล็ด โอ้ฟีนลอยเลยนะห้อยเด้ เอาโตมันจิบ่มีบ่มีหม่องจอดรถบ่มื้อเนี่ย คนเขาสิมาซื้อของ ของขวัญปีใหม่อ่ะ จะมีที่จอดรถบ่หนอ มีบ่ที่จอดรถน่ะเบิ่งกันนะ หาหม่องจอดสิมีบ่ อ้าว เอ้ย
Ich fahre da links runter und fahre dann hinten vor.
สุกมาโบ
Ja, bin ich doch dabei, Mami.
อืม
Ich fahre jetzt da runter und dann fahren wir davor.
อืม Keiner hier. Und muss anders sein.
Ja, aber ich guck, ja, ich gucke zu, dass ich aber ziemlich unten parke, okay?
Ja, hier keiner. Alle schon voll.
Ja, ist doch wurscht, wir fahren dahinter.
อืม
Wo ist das Problem?
ป๊า ด ห่าง มันสิบ่เต็มเบิดบ่ล่ะคนหลายปานนี้ป๊าดทิโททิโททิโท พูนกันเสือหินเด่นเลยล่ะ
Ja, und dann laufen wir halt ein bisschen.
พักไป เอ้ยหมองจอดรถแปดร้อยกว่าทีเต็มเบิดเลย
Ist doch kein Problem heute.
ข้างล่างกับ อุนเด่นนี่อีชนโฟนแล้ว
Ich muss bloß gucken, dass ich keinem nahe fahre.
เสียนไว้เหรอเวีย ปุ่นอันเดอร์ไซด์ปุ่น
Ich kann mich doch da nahe stellen.
เฮ็ดนี่นี่ปุ่นปุ่นมาฟินกระนุกปรัด ที่มันอยากหยอดอัน
Dann stelle ich,
อาโซวินดูเฮีย
dann stelle ich mich halt da rein.
โอ้เอาเขานี้
Was ist?
โอเคโอเคโอเคละ คนเต็มเลยพี่น้อง มึงมองจอดรถ ฮะ มองจอดรถเต็มเลย อืม
Ich soll sagen, dass das nur der Oberparkplatz ist.
อืมพูดล่ะ
Ja,
ภาควัดมองที่จอดรถฮะ
Gott geht bis da hinten aus.
เนี่ย
Bis da hinten aus geht's.
โอ้ มันฟัดเท้าสั่น
Über
อืม
Laufen die Leute.